ต้นแย่งไปแย่งได้ครับ ลูกอยู่ที่ อิสเรศ ขึ้นสูงมาครับแผงหลังเก็บไว้ได้ครับจ่ายไม่ดีครับลูกนี้โดนตัดได้แย่เข้ากลางครับให้อภิสิทธิ์คืนแล้วก็แตะมาลูกนี้อยู่ที่ชัยวัฒน์ครับ ชัยวัฒน์ยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบ อีกลูกหนึ่งไปไหนเนาะลูกฟุตบอลช่วยเก็บมาให้ด้วยครับ อยู่ข้างหลังนะครับ เปิดขึ้นมาใหม่ครับของทางท่าค้อ โดนตัดได้แล้ว หนึ่งเกมเข้ามาอภิสิทธิ์คืนไหลไปให้ อิสรา คืนให้ อิสเรศ อิสราอิสเรศน่าจะเป็นพี่น้องกันนะ ใช่ <laughs> ชื่อคล้ายๆกัน ไม่งั้นก็เป็นลูกแฝด คนละสม แต่อิสเรศนี่สมจิตอิสรานี่สมใจ นะ พี่น้องคนละพ่อละแม่ละมั้ง <laughs> เรียบไปเลยครับตัดได้นะตาขอวางมาอย่างใดครับตาขอได้บ้างครับตอนนี้เอาละครับขึ้นมาแล้วแม่ เด็กวัด FC ก็ตัดได้เช่นเคยอยู่ที่ชัยวัฒน์ครับ มาอยู่ที่อิสเลเรียบไปข้างหน้าผู้รักษาประตูมาสกัดไว้ได้
สวัสดีค่ะ
ได้ลูกฟรีคิกครับตรงนี้ของทาง เด็กวัด FC เปลี่ยนตัวแล้วนะครับ
สำรองตำแหน่งสำรอง
ยิงลูกนี้ครับไม่เข้ากรอบนะครับ เปลี่ยนตัวครับท่าค้อ65 ออก